สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็ จะมาเทสหว่านแหนะครับ แห4ศอก อันนี้ตาแห3เซน มีรอยเตรียมเอาไว้หว่านกบช่วงหน้าฝนเนี่ย ฝนตกต้นปีกบออกมาก็จะไปลุยแล้ว อันนี้ย้อมสีน้ำเงินนะครับ มาเดี๋ยวลองเลยเดี๋ยวลองเลย
เดี๋ยวลองใส่คนที่ถ่ายด้วยนะ
เป้าของเราเป็นมะพร้าว เป้าของเราเป็นมะพร้าว
ออกห่างๆไกลๆหน่อยเผื่อตัวรถตุ้ม
ตากล้องคอยไปถ่ายชัดๆนะ กล้องอ่ะ กล้องอ่ะมาทางนี้สิ โอ้โหไม่โดนคนเลย เตรียมโอ้โหใช้ได้ใช้ได้ ความกว้างเป็นไง ดูดีไหม
เย้
นี่ อ๋อผลเข้าไปติดแล้วครับ โอเคยังไงก็ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ